พระองค์จะนำคุณผ่านทางพยานที่อยู่ข้างใน พระคัมภีร์บอกว่าไงครับ ฝ่ายทุกคนที่เป็นบุตรของพระเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้าก็ทรงนำผู้นั้น เอเมน พระเจ้าทรงเป็นพยานฝ่ายวิญญาณของเราว่า พระองค์ทรงเป็น อ่า ว่าเราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้า จากพระธรรมโรมที่กล่าวไปสักครู่นี้ พระเจ้าทรงนำเราอย่างไรครับ พระองค์ทรงนำบุตรทุกคนของพระองค์ด้วยพยานที่อยู่ข้างใน ข้างในลึกๆจะบอกเราว่าอะไรควรและไม่ควร เอเมน ให้เราเลือกพระองค์และติดตามพระองค์ พระองค์จะนำคุณไปยังทุ่งหญ้าเขียวสด ไปที่ดินที่ดีที่สุด ริมน้ำแดนสงบ เมื่อคุณปักหลักอยู่ที่นั่นแล้ว คุณก็จะเปรียบเสมือนกับต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ เกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง เอเมน ในสดุดีบทที่ สิบหก ข้อที่ ห้า อย่างไรก็ตาม เมื่อ เมื่อเราอ่านจากฉบับฮีบรูแล้วได้กล่าวแตกต่างไป ไปบ้างนะครับ ในฉบับฮีบรูได้กล่าวแตกต่างไปบ้าง จากที่กล่าวว่าพระเจ้าทรงเป็นองค์ที่ข้าพเจ้าเลือก พระองค์ทรงรักษาส่วนมรดกของข้าพระองค์ไว้ ในฉบับฮีบรูดูเหมือนจะกล่าวว่าพระเจ้าทรงเป็นส่วนแบ่งมรดกของข้าพเจ้า และถ้วยของข้าพเจ้า ทรงรักษาส่วนที่ตกเป็นของข้าพเจ้า ขอกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อบางท่านกำลังจดอยู่นะ พระเจ้าทรงเป็นส่วนแบ่งมรดกของข้าพเจ้า และถ้วยของข้าพเจ้า ทรงรักษาส่วนที่ตกเป็นของข้าพเจ้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ พระเจ้าทรงเป็นส่วนแบ่งมรดกของข้าพเจ้า และถ้วยของข้าพเจ้า ทรงรักษาส่วนที่ตกเป็นของข้าพเจ้า อาจจะสงสัยนะครับว่าคำว่าถ้วยหายไปไหน <laughs> บางครั้งผู้แปลอาจจะมองดูว่าถึงแปลไปคนอ่านก็ไม่เข้าใจ บางครั้งก็เลยมีการแปลให้เราอ่านแล้วไม่ติดขัดเท่านั้นเองนะครับ แต่คำว่าถ้วยหายไป เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องของถ้วยด้วย เอเมน พระเยซูได้กล่าวถึงถ้วยด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นพระองค์มีถ้วยที่พระองค์ต้องดื่ม นั่นคือถ้วยแห่งการทนทุกข์ นั่นคือส่วนของพระองค์ที่พระบิดาเจ้าได้เตรียมเอาไว้ พระเจ้าเตรียมถ้วยให้กับคริสเตียนทุกคน เอเมน เดี๋ยววันนี้เราไปดูว่าในถ้วยนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นพระเจ้าทรงเป็นส่วนแบ่งมรดกของพระเจ้า ไม่ใช่ทุกคนในฝ่ายธรรมชาติที่ที่จะมี อ่า มรดกติดตัวนะ บางคนอาจจะมีมรดก บางคนอาจจะไม่มี อย่างในครอบครัวผมเนี่ย ถ้ามันไม่มีอะไรพลิกผันเมื่อประมาณ ห้าหกสิบ ปีที่แล้ว เมื่อประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้ว วันนี้ผมเป็นเศรษฐีที่ดินนะ ที่ดินมันยังอยู่ทุกวันนี้อยู่ อยู่เยอะมากเลย แต่มันไม่ใช่ชื่อผม เข้าใจไหม แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มีอะไรพลิกผันตั้งแต่ตอนนู้นเนี่ย วันนี้ผมเนี่ยมีชื่ออยู่บนที่ดินเนี่ยจำนวนมหาศาลเลย ซึ่งยังไม่ได้ขายเลยทุกวันนี้ ยังเป็นของทางตระกูลอยู่นะ แต่ผมไม่มองทรัพย์สินตรงนั้น เข้าใจไหม ผมไม่ต้องใช้วิธีที่จะไปแย่งให้ได้มา พระเจ้าเตรียมให้กับเราแล้ว คนที่ดำเนินในทางของพระเจ้าไม่ต้องไปห่วงมรดกที่มาจากพ่อแม่ตัวเอง รู้ไหมทำไมบางคนไม่ตามพระเจ้า บางคนตื่นเต้นได้ฟังเรื่องพระเยซูอยากติดตามพระองค์พอไปบอกพ่อแม่เสร็จเกิดอะไรขึ้น ถ้าแกไปโบสถ์ต่อไปนี้แกไม่ใช่ลูกฉัน และแกถูกตัดออกจากกองมรดก ทายดูสิครับวันอาทิตย์ไปไหน โบสถ์ไม่ไปเราก็ไปวัดแถวบ้านนั่นแหละ เพราะอะไรครับ หวังมรดกที่มาจากมนุษย์ ถูกไหม แต่ถ้าคุณรู้สักนิดหนึ่งว่าพระเจ้าของเรามั่งคั่งยิ่งกว่าพ่อคนใดบนโลก ต่อให้พ่อแม่ของคุณตัดคุณออกจากกองมรดก พระเจ้ามีกองมรดกเตรียมไว้ให้กับคุณทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ก้าวออกมาเลย เอเมน ก้าวออกมาเลย แล้ววางใจว่าพระเจ้าจะดูแลคุณได้ ในเวลานี้กองมรดกอันนั้นมีคนกำลังสู้กันอยู่เพื่อจะให้ได้มา แต่ผมบอกแม่ผมบอกว่าอย่าไปยุ่งอะไรกับเขา ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป เอเมน คนที่อยู่ใต้กองมรดกนั้นเขา เขาไม่ต้องทำงานนะ เชื่อไหม เขามีรายได้ปีละเป็นล้านน่ะ ถ้าบางอย่างมันไม่พลิกผันเมื่อหลายปีก่อนวันนี้แม่ผมมีรายได้ปีละเป็นล้านเหมือนกัน แล้วยังมีที่ดินอีกเยอะแยะเลย ถามว่าตอนนี้ทำไมเราคิดแบบนี้ เพราะเรามีพระบิดาเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เราไม่พยายามที่จะไปประจบใครเพื่อให้ได้ทรัพย์สมบัติมา เราถอนตัวออกห่างที่สุด เพราะเรามีทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นิรันดรอยู่ในสวรรค์ ชีวิตเราในทุกวันนี้มีที่ดินมากๆอย่างดีเราก็เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เท่านั้นเอง เป็นไปได้ว่าในช่วงชีวิตนี้เราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์มัน เป็นไปได้ว่าเราอาจจะตายไปก่อนที่ ใช่ไหม และในที่สุดมันก็แค่ผ่านชื่อของเราไปเท่านั้นเอง เป็นภาระ อย่างไรก็ตามเรามีที่ที่เป็นของเราอยู่แล้วอยู่ข้างบน ไม่ว่าที่บนโลกมันจะสวยขนาดไหนมันเทียบไม่ได้กับที่บนเนินเขาที่พระเจ้าเตรียมเอาไว้ให้กับเราในสวรรค์ คุณจะเล่นกอล์ฟยังไงก็ได้ที่นั่น เอเมน มีคนมีโอกาสได้ถูกรับขึ้นไปแล้วลงมาเล่าให้ฟังว่ามันสวยขนาดไหน ผมจะไม่เล่าผ่านไมโครโฟน แต่อยากจะบอกให้รู้ว่าหลังจากฟังแล้วอยากไปวันนี้เลย แล้วผมเชื่อว่าถ้าพวกเราได้ไปแล้ว เราจะไม่อยากลงมาด้วยซ้ำไป เราจะต้องเกาะเกาะสวรรค์เอาไว้ อย่าอย่าส่งข้าพระองค์กลับลงมาเข้าล่างเลย เอเมน พระเจ้าทรงเป็นส่วนแบ่งมรดกของข้าพเจ้า คุณสามารถกล่าวได้เช่นเดียวกันกับผู้เขียนสดุดีไหม ว่าพระเจ้าคือทรัพย์สมบัติของข้าพเจ้า พระเจ้าคือมรดกของข้าพเจ้า พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้นะครับในกันดารวิถีบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบ กันดารวิถีบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบ กันดารวิถีเป็นเรื่องราวในขณะที่พวกเขากำลังเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดาร พระเจ้าได้เตรียมแผ่นดินให้กับเผ่าทั้ง สิบเอ็ด เป็นมรดกแล้ว บางคนอาจจะเริ่มคิดอาจารย์ แต่มันมี สิบสอง เผ่าไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมอาจารย์บอกว่าเตรียมไว้ สิบเอ็ด เผ่า มีเผ่าหนึ่งครับ ที่พระเจ้าได้ตรัสกับเขาว่าเจ้าจะไม่ได้รับแผ่นดินเป็นมรดก เผ่าของเจ้าจะต้องอยู่ที่พระวิหาร เผ่าของเจ้าจะเป็นผู้ปรนนิบัติพระเจ้า เพื่อประชาชน เผ่าของเจ้าจะต้องเป็นผู้รับใช้พระเจ้า แล้วคนทั้งหลายอีก สิบเอ็ด เผ่าเนี่ย เขาจะมาหาเจ้า แล้วเจ้าจะเป็นผู้กลางระหว่างเขากับพระเจ้า เจ้าไม่ต้องห่วงถึงแม้เจ้าไม่มีที่ดินที่จะทำงาน ให้ก่อเกิดผลรายได้อะไรต่างๆ เราจะเลี้ยงดูเจ้าผ่านทั้ง สิบเอ็ด เผ่า เราตั้งทศางเอาไว้ สิบเอ็ด เผ่าเอาทศางมาถวายเราเท่าไหร่ ทศางเหล่านั้นเป็นของเจ้าทั้งหมด และพระเจ้าก็ได้ตรัสในข้อนี้ไว้ดังนี้ว่า และพระเจ้าตรัสกับอาโรนว่า เจ้าจะไม่ได้รับมรดกในแผ่นดินของเขา ทั้งเจ้าจะไม่มีส่วนอันใดกับเขาเลย อาโรนอยู่เผ่าอะไรครับ เลวี เป็นปุโรหิตของพระเจ้า อ้าว ถ้าไม่ได้แผ่นดิน ไม่ได้ส่วนที่เป็นมรดกเหล่านั้น แล้วจะอยู่กันยังไง เราเป็นส่วนแบ่งของเจ้า ฮาเลลูยา พระเจ้าตรัสว่าเราเป็นส่วนแบ่งของเจ้า และเป็นมรดกของเจ้า ท่ามกลางคนอิสราเอล แล้วจากข้อนี้ต่อไปพระเจ้าได้กล่าวถึงทศางและของถวายทั้งสิ้นที่มาถึงของใดที่ไม่ได้ถวายด้วยไฟของเหล่านั้นก็จะตกเป็นของเจ้าทั้งหมด สิ่งที่ดีที่สุดในแผ่นดิน เหล้าองุ่นที่ดีที่สุดในแผ่นดินจะตกเป็นของเจ้าและครอบครัวของเจ้า และพระเจ้าตรัสว่าเรานี่แหละคือส่วนแบ่งและเป็นมรดกของเจ้า ฮาเลลูยา วันนี้ผมมีคำถาม